ชิญมาเชิญมา
ได้เลยพี่โดผมมาละเอาพี่โด ปลอมตัวเหรอ
ใครปลอมตัว
พี่โดอะ
ทำไม
ใช้อันจุดเกิดของผู้เล่นใหม่อะ
อ๋อ
เออพี่เดียวครับโอ้พี่เดียวมันเจ้าอ่ะพี่เดียว
ใครจะเอา
เอางูเอางู <laughs> วิ่งมาอย่างดีอ่ะตก เฮ้ยพี่ลองก่อนผมไม่มีเกาะ
เอาละ จบแล้วจบแล้ว
ใช่โอ้จบแล้วพี่เดียวจบแล้วผมมีเกาะแค่กันเนี่ยตายแล้ว โอ้เจ็บเจ็บ เข้าเนื้อเน้นๆ
จบจบจบ ต้องให้ได้สักตัวหนึ่งอะ
พี่ดูมือถือมือถือเจอมือถือ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อืมตายตายเออ นี่พี่เดียวรองเท้า เอารองเท้าไหมมีเหรอ
มีแล้ว
โอเคครับ
ขาดแต่เสื้อ
ต้องการ ดาบแรงๆเล่มหนึ่ง อ๋อพี่เดียวพี่เดียว
ฮะ
พี่รอผมเลยพี่รออะไรไปอะโรบอลเหรอเฮ้ยเอ็นโบเหรอ
ใช่เดอะโพ
โอเคครับ
ไม่ระเบิดพูดผิดพูดผิด
อ๋อเสียงแม่ทะลุมาเนี่ยเหรอ
เฮ้ยตรงกลางมีสองตัวป่ะ
ได้เลยพี่เดียวพร้อมละ
เฮ้ยดาบแดง
ผมเลยแม็กดาว ไปกันอ๋อหมวกกันแล้วได้หมวกกันแล้วไปให้ดูผมพร้อมละ ดาบก็พร้อมเกาะก็พร้อมผมไม่ฟูเถอะ
มันหายไปไหนหมดวะ เฮ้ยมาแล้ว
นั่นดิพี่เดียว เออเอาไม่มีเกาะอกนะเอาแต่คนโคตรบางแล้วแต่ละคนอ่ะผมคนหลังไงขอผมขอ
โอ้สามทีตายเลยครับ
โคตรเบาบางแล้วพี่เดียวมานี่
มันโดนตีสามทีตายเลย
อ๋อ บางจัดเลยเหรอ
เออ
เอา เอาด้วย40เมื่อกี้หายไปไหนหมดแล้วเหรอ
ตายไปแล้วมั้ง
นั่นคุณค่าเหรอ
สงสัยพวกที่เราฆ่าตอนแรกเนี่ยเดี๋ยว
อาจจะเรื่องจริงๆอาจจะมีแค่ตัวเลขไงเออต่างชาติจริงๆด้วยพี่โดนมันกากเราเยอะเลย เงาเงาอะไร
กำลังฮิตเหรอเนี่ยตอนนี้ก็มีเขาดูดุนเนี่ย
เออ เท่เท่เท่
นี่ ตัวนี้ก็มี เนี่ยสีฟ้าน่ะ
เฮ้ย ไปอีกแล้วพี่โด
เออมีเขาอีกแล้วนี่ก็มีเขาอีกแล้วเนี่ย
มันระบาด
นี่ก็มีเขา
ฮาโลวีนหรือเปล่า มันฮาโลวีนแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อมันเป็นช่วงฮาโลวีนป่ะเนาะ
ใช่
คนมันก็เลยหา skin มีเขามาใส่อะไรกันเงี้ยเหรอ
ใช่
เออไม่รู้ว่ะ
ว่างั้น
ไปเริ่ม
เฮ้ยไม่
มาเข้ากลางเพื่อมาขุด snow โอ้มันมาเร็ว
ผมไม่มีเกาะไม่มีเกาะจะตายโอ้โหบอกบางมาก
มันโหดมันตึงมันตึง
ๆขุดครับขุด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 ดาบผมตอนนี้ดาบผมไม่โคตรแรงเลย
แต่ปันทีเดียวตายเลยปะ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ขนาดนั้น ที่หลัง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 
วะ
ตึมตึมเพื่อนหาย
นี่เพื่อนอยู่กลาง
อ๋อโอ้พี่ดูจัดการบอลเลยเอาตัวเดียวนะเราตัวเดียวนะตัว
ว่าจะเอา snow ว่าจะเอาบล็อกอุดมันสักหน่อยไม่ทันว่ะ
ไม่ทำกันไปเลยเฮ้ยเฮ้ย What's up man
เพื่อนห้าวเพื่อนห้าว
หยุดนะเว้ย เหนื่อย เกียดไล่แล้ว มันจะแล้วแต่เลย วีวอน
เฮ้ยให้ตายสิ
ใครครับเนี่ย
มันโหดอย่างวะ
ยังไม่ตายพี่เร็วยังไม่ตายเหรอ
ยัง ยังฝีมือมันค่อนข้างเก่งเอาเรื่องอยู่
มันตายแล้วใช่ไหม
ตายละ
โอเค
หาลูกธนูก่อนจะเป็นสาย sniper ซะหน่อย
ฆ่าสองตัวแล้วยังไม่ได้ฆ่าตัวเลย
โอ้โหโว้โว้
เอ้ยทีม
ไปละ bye bye
เอ้ย
<laughs>
ที่แครน หวาดระแวงเอ้ยพอแล้ว
ปึ๊บ
อะไรเลย
<laughs>
เก็บโลกที่เห็นแล้วก็ยังหลงกระสุนกันไง ผมมาแล้วเอาดีเบอร์32อยู่กับเราอ่ะพี่โล
เหรอเอาเจ๋งดิ
โอ้
เจ๋งดิ
เอาจบละจบละออกเลยจบละ โอ้อะไรกันที่เล่นตาไหนก็ชนะหมดเลยไม่รู้โอ้ easy win
เฮ้ยอย่าเพิ่งดีใจไป เรื่องสองอาจจะเดินมันอาจจะเดินตกเหมือนกูก็ได้
อาจจะ จริงแล้วอาจ จะโป้งสี่ตัวอะไรไงไม่รู้
เฮ้ย
แล้วโปแบบตีแบบโอ้อย่างนั้นนะโอ้ไม่ไหว โดนแบนทีเกิดพอละ ผมมาแล้วไปเลย เฮ้ยโนบอลโอ้โหของดี
พูดอย่างกับได้ทอง
นี่
พี่มีครั้งหนึ่งที่แบบได้ดาบ diamond enchant มาแล้วแบบ รีบไงโยนดาบ diamond enchant ทิ้งแล้วก็ดาบหินมาใช้ ถ้าจะกระโดดตามไปเอามันก็ไม่น่าจะรอดอะนะ
ไม่ทันแล้วไม่รู้ ไม่รู้
เพื่อนเราแม่งห้าวอย่างวะ
แล้ว มันเกิดอะไรขึ้นนะพี่ดูทำไมถึงอ๋อโอเคครับโอเคครับตอนพี่ดูโยดาแล้วมันทิ้งเหรอไม่รู้
มันหลงมันหลง
ทางรีบแต่เขาเหมือนกันนะสู้ๆอยู่ดีแม่งทิ้งดาบไปเฉยเลย
เฮ้ย มันเป็นความหลง
อะไรครับพี่ ความหลงความลืม โอ้ yes sir
เฮ้ยมึงแบ่งของบ้างเพื่อน
นั่นสิครับ แบ่งปันบ้างสิเฮ้ยสีแดงอ่ะเข้าไปดิไอพวกก่อน้อยหวัดดีเหรอ
ที่มาแล้วก็ แดงอ้อมหลังอะ
ไอหลอกลวงเอ้ย
<laughs>
มาให้เดียวผมเป็นตากล้องบ้าง
แต่กล้องไม่อัดคลิปด้วยนะเยี่ยม
ล้างแค้นได้ไหมพี่โล
ได้แต่ว่าแป๊บนึง
ผมนึกว่ามันจะโง่สิมันฉลาดกว่าที่ผมคิดไว้พี่โล
เออ
เดี๋ยวไอ้ตัวเชี่ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาดิเอาแตกสวยพี่สวยเร็วไม่รู้ไอ้ดูไอ้หมูโง่นี่ไม่รู้ บอกว่าหน่อยนึง อ๋อ <laughs> เขาลื่นล้มเหรอพี่โล
สะดุดก้อนหินล้มตกหน้าผาตาย
ตกนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะทีมเราเหลือใครบ้างนะผมดูก่อนเออโอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนเรากำลังดูเดือดเลยพี่โล
เหรอ
ยังไงยังไง ยังไงครับ อือหืออ้าวเวล32เอ้ยสู้มือถือเลยนะเวล32เออเออเออ easy win easy win พูดไปก่อนนะเอ้า
<laughs> ตกมีคนตก <laughs> โอ้ยจบแล้ว
สนที่สับสนทำเองลืมเอง
เออ
แต่ผมดูก่อนนะทีมเราตรงกลางไม่ตรงกลางโอ้โหโอ้โหเดือดสุดๆเฮ้ยเราเสียนะ
สีเขียว
โอ้โห easy เลยอย่างงี้ อ๋อโอ้ทีมโอ้การ combo แบบ wombo combo กันพี่โล
เออ
<laughs> ทีมเป็นคนน่าสงสาร
ชนะง่ายอย่างวะ
โอ้อะไรก็ชนะอย่างเดียวเลยอ่ะโคตรง่ายเลยวันนี้
เออวันนี้มันง่ายอย่างวะ